เห็นไหม ตกงานหรือทำงานวะเนี่ยอยู่บ้านเอาตังค์มาอีกเหี้ยมึงอยู่บ้านเฉยๆอ่าบ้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 าโอ้โหแล้วแต่มึงไอ้ห่า หัวหัวฝรั่ง หัวฝรั่งใช่ไหมโอ้โหไอ้เหี้ยพระเต็มคอเลยมึง มึงนั่งขัดสมาธิ มาดูใช่ไหมเอามามึงเอานี่ไป
เจ็บอยู่ที่ใต้ขาเนี่ยเจ็บที่ใต้ขากับที่บ่า
เอาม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 ายังไม่เคยโดนเล่มนี้ใช่ไหมเปลี่ยนบ้างแล้วกันนะ มึงเปลี่ยนบ้างแล้วกันมึงถอดพระออกก่อนกูกลัวตีโดนพระไม่หรอก มึงถอดออกให้หมดเลยฮะโอ้โหไอสัตว์เอ้ยมึง แม่ จตุคามรามเทพ แล้วก็อะไรเนี่ยบานตะเถือกมึงถอดออกกันไหมมึงเอา มึงเอาเอาเอาออกให้หมด แม่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไป เอาไว้ให้เพื่อนก่อน เอาใส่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 ไว้ใส่ไว้เออ เอาอีหอกหักไอ้เหี้ยมึงเอามาช่วยรับพระมันหน่อย เอามึงวันนี้เรามึงทีนี้มึง โอ้โหอีห่ามึงนี่อนามัยเหลือเกินนะมึงเอาเหี้ยอะไรไฮยีนมาฉีดเหรอ
อืม สเปรย์
มึงเอาเหี้ยกูแสบตาให้ขออะไรช่วยหน่อยดิแสบตา ขออะไรช่วยหน่อย ไอสัตว์กระเด็นเข้าตา กูไอ้เหี้ยมึงทำร้ายกูแล้ว แป๊บนึง กระเด็นเข้าตา
เออเพิ่งเพิ่งลอกตามานะข้างซ้าย
โอ้ยชาเอ้ยมึงตัดกำลังก่อนแล้วผีไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรนะรักษา
ฮะ เออเออเอามาก็ได้ เอามา มามึงไอ้ห่ามึงทำร้ายกูไหม หลับตา ทำจิตเป็นสมาธิหลับตานะ อีตีปีโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสวรโนมนังสุขังโตนะโมพุทธายะท้าวเวสวรโนจะตุมหาราชิกายะขะพันตาพัทธภูริโตเวสาภูสะพุทธังหลังพุทโธท้าวเวสโนนะโมพุทธายะอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีเกยอนะยันโตอนะยันโตกายะสังติกายังอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีเกยอนะยันโตอนะยันโตอะไรที่อยู่ในตัวที่อยู่ในกายที่คงค้างอยู่นะให้หายด้วยคาถาวุธเทวานี้นะอุบาริญจยบาริญญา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 เวสะภุสะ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 สักขะทาวุธัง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 เล่มใหญ่มาสักขะทาวุธังอุบาลยาบาลยาบาลยากบาลยากบาลยาบาลยาวันนี้ขังไว้เล่มนี้ใช้งานบ่อยเว้ยนะ สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะวันนี้มาดีเว้ยแหมเหี้ยแสบตาสักขะทาวุธัง สักขทาวุธังเวสะภุสะที่คงค้างอยู่ที่มันวิ่งในตัวที่อยู่ในกายนะออกไปหลุดไปด้วยข ทาวุธเทวานะสักขทาวุธัง สักขทาวุธังสักขทาวุธังกบัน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  สักขทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะนะเอาเล่มอีกเล่มหนึ่งมา เล่มอะไรวะเล่มของกูเลยเออมีดกูเลยเอาเอานั้นเอาเอาเอา standard มาเลย standard และ basic นะ สักขทาวุธังเวสะภุสะฝานฟ้านะ สักขทาวุธังสักขทาวุธังนะสักขทาวุธังนะ สักขทาวุธังนะโอมพระพุยพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ของกูนี้นะจงมาหากูจงมาหากูนะจงพัดพานะจงพัดพานะเอาสิ่งที่ไม่ดีที่อยู่ในกายของอีนี่นะที่อยู่ในกายของอีนี่นะ ที่อยู่อีนี่นะ พัดออกไปนะพัดออกไปนะให้ข้ามอำเภอข้ามจังหวัดข้ามตำบลข้ามถนนข้ามห้วยข้ามหนองข้ามคลองข้ามพระสมุทรเจดีย์ทรายนะข้ามน้ำข้ามทะเลนะให้กลับ ไปต้องถูกนะไอ้ผู้ที่กระทำมานะให้มันอ่อนอยู่ดังกบให้มันซบอยู่ดังเขียดให้มันเหยียดอยู่ดังงูนะด้วยเดชะพระมหาของกูนี้นะด้วยสักขทาวุธังด้วยเวสะภุสะด้วยเวสะภุสะด้วยเวสะภุสะสักขทาวุธังสักขทาวุธังสักขทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะวันนี้ฟอร์มดีใช้ได้สักขทาวุธังสักขทาวุธังสักขทาวุธังสักขะเบากว่าคราวที่แล้วใช่ไหมคราวที่แล้วแม่งหนักกว่าใช่ไหม คราวที่แล้วนี่ลองกรีดเลยไหมเหรอ ลองกรีดวิดร้องเลยคราวที่แล้วอ่ะดีแล้วไอ้เหี้ย นี่กูก็ลองมาหลายเล่มแล้วแสดงว่ามันค้างอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
มันค้างที่ขา
ขาใช่ไหมเอามามาเอาขาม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 าขามา ท้องไม่มีแล้วนะตอนนี้นะกูไล่ท้องออกไม่มีนะเอาขาข้างซ้ายข้างขวา เอายกตีนมากูไอ้เหี้ยต้องหยิบตีนอีก บันกรีบาริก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 บาริเออ มันลงหมดแล้วแหละที่น่ะกูต้องค่อยๆเช็คดู โอ้ยโอ้ยมึงเอาไม้ไปติดเนี่ยไม้ไม้ไม้ที่นี่ไปติดมันดิ ติดเพื่อมันโคบาริก อืมเอา โอ้ยโอ้ยมึงหลบดิไอ้เหี้ยหลบอยู่ตามจุดอย่าเพิ่งหาเนี่ยไป ออกไป ท้องไม่มี มึงนึกว่ามึงจะสบายอกสบายใจเหรอ ไป ออกไป ออก ออกไปเลยมึงออกไป ออกไปออกตรงนี้เอา เอา แม่ กันเออ ออกไปออกไปออกไป
โอ้ยกลับแล้วกลับ
กระเป๋า
กลับแล้ว
กระเป๋า
กลับ
แน่นะอีห่า ออกไปเลยมึงหลบอยู่ส้นตีนตรงนี้นะอีห่าไอ้ผีส้นตีนนะเนี่ยเขาเรียกว่าผีส้นตีนของจริงเนี่ย
เอ้ยกลับโอ้
กระเป๋า
ย
มึงกลับไปที่ มึง กลับไปเลยกลับไป
โอ้ย
กลับไป แม่ ตีท้องนี่ไอ้สัตว์นิ่งเลยแหมไอ้เหี้ยแม่งลีลาดีเหลือเกินมึงออก ออกไป
โอ้ย
ออกไปเลยออกไป
โอ้ กูอยากกลับมาเลยโอ้
ออก มึงอยากกลับยัง
ยอยากกลับโอ้
ไปนะไปนะโอมพระภูพระพายเขาสายช่วย
ยกูอยากกลับกูอยากกลับไปไนจีเรีย
มึงจะกลับไปไหน
ไปไนจีเรีย
ไปไนจีเรีย
เออใช่เออ
ไอสัตว์กลับไนจีเรียแล้วกูจะมีเครื่องไปไหมเนี่ยไอ้เหี้ยกลับไนจีเรียโดนของดำด้วยมึงไอชิบหาย้
โอ้ โอ ย
ไหนพูดฝรั่งไอ้ไนจีเรียเนี่ยไอสัตว์กลับ ไป
I want to go home. I want to go home. I don't want to stay in Thailand.
เออพูดไนจีเรียมา
I you hear me?
เออ พูดไนจีเรียมาเออเอาไอ้เหี้ยโดนของดำด้วยมึง เอาไปมึงพูดภาษาอังกฤษเอามาแล้วกูจะส่งให้
I want to go home in Port Harcourt. You hear me?
ไม่รู้เรื่องเหี้ยหรอกไอ้สัตว์ไอ้พูดอย่างนั้นแหละมาแปลดิมึงเอานะมามามึงมาคุยกับมันนี่มานี่มึงไอ้เหี้ยแปลได้มานี่
มันบอกมันอยากจะกลับไปพอร์ตฮาคอร์ตมันไม่อยากอยู่ว้า
ไปแล้วนะ ไปนะเออไปไนจีเรียโอ้ยห่ากูหัวใจกูเต้นแรงเลย
โอ้ย มึงส่งกูกลับหน่อยด้วยเว้ย
ไอ้เหี้ยใครพูดภาษาอังกฤษได้บ้างมาคุยกับมันหน่อยดิ มึงไม่ต้องอายไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอะไร เดี๋ยวมึงก็ต้องโดนไลฟ์สดอยู่ดีไอ้ชิบหาย
โอ
เออ้
ย โอ้ย shit oh no I want to stay here.
ไปนั่งคุยมา นี่นั่งคุยกับ มัน
No, I didn't want that.
เอามานี่มาฝั่งนี้มาคุยฝรั่งเนี่ยเออมานี่ไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงก็พูดภาษาอังกฤษได้มึงเอา speak อังกฤษกันหน่อยดิ
Okay, go back home, okay? Country you.
I want to go back home. Yeah, Nigeria.
You can go now. Go now, go now.
Yes. Yeah, they come with the evil, you know the evil. They come with uh, no, the Uchiwa. I want her
You stay here for what? You have to go now, okay?
life, no.
Go, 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 go.
Oh, they want to take her life. No, I don't want her. No.
Go, go away. Go now.
เอาพูดเลยพูดดังๆเลย
Don't come back anymore. Have you have to go, okay? Not country you. You have to go back Nigeria, right? Go, please, please, you have to go.
ยอมยังบอกยอมยังถามไม่ยอมยังปล่อยยัง
You okay or not now?
They use they use the witch, you know, with the broomstick they come with her. No, she don't want them.
โอ้ยจะไปกับหนูนะ
ฮะ มันจะไปกับมึง
โอ้ย
มึงว่าไง ไปไม่ได้ไอ้เหี้ยเห็นคนสวยหน่อยไม่ได้เดี๋ยวกูถีบหน้าหงายเลยมึงนี่ ว่าไง เอามึงพูดดิพูดพูดพูด ก็พูดดิ
Go, you have to go. You stay with her for what?
I
What you want?
they, they use them, they use them, uh, man and woman, uh,
มึงถามมึง เป็นผีผู้หญิงผู้ชายอะไร ว่าไปพูด
You woman or man?
uh, both of them.
You woman or man?
Evil, evil is a man, witch is a woman.
ผู้ชาย
ฮะ
ผู้ชาย
ผู้ชาย ยอมยังบอกยอมนะยอมยอม ยอม
Man and woman, you know.
ว่าอะไรวะ
Man and woman lady boy
มันเป็นผู้หญิง ผู้หญิงกับผู้ชาย No, she the witch with the boomstick, you know.
เขาพูดภาษาอินเดียด้วยเนี่ย
ภาษาอะไรนะ
ไนจีเรีย
ภาษาไนจีเรียด้วยเย็บ
ผสมภาษาอังกฤษนะ
ภาษาผสมภาษาอังกฤษทั้งไนจีเรียโอ้ยอีสัตว์แล้วใครจะไปรู้เรื่องอีหากูไม่รู้หรอกมึงต้องออกไปแล้ว
มันเป็นแม่มดไงอาจารย์นะ
เป็นแม่มดโอ้ย
แม่มดถือไม้กวาดไงโอ้มันใช้มาไง
ไอสัตว์ถือไม้กวาดด้วยไอ้เหี้ย
Ask him go home. Just go home, go home.
go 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 อีหอกหักอีสัตว์มึงจะไปไม่ไปเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้ชิบหาย ไปเลยอีห่ากูจะไปรู้เรื่องหาเลยว่าไนจีเรียด้วย
ภาษาไทยเข้าใจไหม
เข้าใจ
เออ
they have two languages they say don't forget fucking
ไป
นี่แหละ language Thailand ภาษาอะไรภาษาไทยไง language
โอ้โหตอนผีส้นตีนด้วยนะอีห่า
Go go go
ไอ้ผีส้นตีน
go you not go เอ่อ him kill you okay you want him kill you
You can kill them. <laughs> I don't want to.
หนูบอกว่าอาจารย์จะฆ่านะ
I can kill them.
ถ้าไม่ไปเนี่ย
ฮะ
หนูบอกถ้าไม่ไปอาจารย์จะฆ่าแล้วนะ
เออไปไปกูฆ่าตายห่าเลยนะตายอี กรอบแน่นะอีห่า
Go ahead. Go ahead. You can, can kill him. Go ahead. I don't want to stay with her.
โอ้โหไอสัตว์เอ้ยภาษาส้นตีนอย่างนี้กู
เขาบอกอยากอยากจะอยู่ อยากจะอยู่กับเขา
ไม่ได้อยากอยู่
ไม่อยากอยู่แล้วนะ
ไม่อยากอยู่แล้วทำไมไม่ไปอ่ะ
ให้กูส่งไหม
I cannot go.
คำถามนี้ให้กูส่งมากูส่งมากูส่งให้
You want to go him can help you you want
Uh, you need to talk.
Okay talk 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 เขาอยากจะพูดเหรอคะ
I can't talk in Thai.
เขาอยากจะพูดอะไรสักอย่าง You want to talk to him talk
พูดไปพูดไปพูดไป
อยากกลับไปโพธาโคตเออเดี๋ยวในฮีโฮมฮี
เขาอยากจะกลับบ้านเกิดเขาที่ไนจีเรีย
โอ้ยสัตว์อำเภออะไรวะตำบลอะไรมึงถามนี่ไอ้เหี้ยกูก็ไม่รู้เหมือนกันไนจีเรียเนี่ย
โฮม โพธาโคตโพธาโคต
ไอ้
ฮะ
อ๋อโพธาโคตเออ
โพฮาโคดค่ะ
เอ
ตำบลโพฮาโคดหนูก็ไม่รู้ค่ะ
อ เออโพธา
โทรหาโคด
โพธาโคตเป็น city เออ
ซิตี้
โพฮาโคดซิตี้
ไนจีเรีย is a country ประเทศนะ
โอ้ยเหี้ยงง มามามากูส่งให้มาอีหอกหักมาอีผีไนจีเรียนี่มึงมานั่งข้างๆกูนี่มาเดี๋ยวกูพูดภาษาอังกฤษดิกูแล้วแม่งปวดหัวชิบหายเลยไนจีเรียก็มา มานี่มึงเอาไนจีเรียมานี่ กูอีห่าคนดำอีกต่างหากแหมมึงเนี่ยโอ้โหกูว่าแล้วไอสัตว์ตีไปมาอยู่ในส้นตีนนี่เอง มานี่มันทำไมอีไนจีเรีย
เอ้ย
อีห่ามึงมาข้างๆกูนี่มาบอกภาษาอังกฤษตามกูนี่มาอีห่ากูพูดได้เป็นนะมึงมาถาม city ก่อน city ก่อนเมืองอะไร ประเทศไนจีเรียนะ
โพโพธาโคต
อะไรผัวหัว
โพธาโคตมันเป็นเมือง
โคตรหาโคตร
เป็นตำบลอำเภอ
โคตรหาโคตรประเทศไนจีเรียอ่ะแป๊บหนึ่งนะอ่ะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
อาจารย์หน่อยนะบางทีอาจารย์ไม่รู้
แป๊บนึงนะแป๊บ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 นะโอมพระพุยพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ของกูนี้นะเออเอาจงพัดเอาวิญญาณนะไอ้ต่างประเทศต่างชาตินะไอ้คนดำนะคนดำนะกาละทวีปนะอยู่กาละทวีปนะอยู่กาละทวีปนะพัดกลับไปที่กาละทวีปนะกาละกาละทวีปนะเมืองของมันนะเมืองของมันนะเมืองของมันนะพัดออกไปนะพัดออกไปนะส่งมันกลับไปนะโอมพระพุยพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์นะจงพัดพานะข้ามประเทศนะข้ามทวีปนะ ไปสู่เมืองกาลทวีปนะไปกาลทวีปนะไปกาลทวีปนะไปซะนะไปออกจากร่างนี้ไปนะ
มัน
ไปซะนะไปนะมึงต้อง
มันสะกิดที่นี่แล้วมันก็ลงมาที่นี่
กบารยาบารยาไปนะไปกับลมนะไปกับลมนะนะไปกับลมซะนะบริวารกูนะบริวารยักษ์นะมึงจงดึงร่างนะดึงร่างนะดึงร่างของไอ้วิญญาณดวงนี้นะไอ้วิญญาณคนดำนะกาลทวีปนะออกไปจากร่างอีนี่ซะนะดึงออกไปนะดึงออกไปแล้วให้พระพายส่งไปนะกลับไปนะกลับไปกลับไปกาลยาบาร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 ยากุบารยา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  กุบารยาบารยากลับไปนะกลับไปกลับไปกาลทวีปนะกลับไปกาลทวีปนะกลับไปกาลทวีปกลับไปกาลทวีปนะกลับไปกาลทวีปนะกลับไปนะคิดถึงบ้านเกิดนะกาลทวีปนะ โคตรพวกโคตรกับบารยานะกลับไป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 นะค่อยๆกลับไปนะกาลทวีปนะกุบารยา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 กุบารยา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 กลับไปนะกลับไปนะกลับไปนะค่อยๆถอยไปนะถอยไปนะถอยไปออกไปนะออกไปออกไปออกไป ออกไปนะออกไปนะพระพายพัดไปนะจงพัดพานะพัดพาออกไปนะพัดพานะกลับไปนะมึงกลับไปนะ กลับไปซะนะกลับไปนะกลับไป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 นะกลับไปกลับไปกลับไปนะกลับไปนะ ค่อยๆไปนะค่อยๆไปนะ เดี๋ยวแม่งงไหม โอ้ย โขดหัวโขดที่อะไรไม่แม่งวะ กูก็นึกว่าอยู่แค่ใกล้ๆมึงนี่แค่คนไทยนี่กูก็งงใจหาแล้วไอ้ชิบหาย นี่มาไอ้นี่ด้วย เออมา อืม หลุดไปนะ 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 ไป ไอสัตว์ยังอยู่ที่มืออีกเหรอตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยใช้กูคุ้มเลยชิบหาย มึงนี่ ไป ไป
โอ้ยร้อนเว้ย
โอ้โหไอสัตว์ตัวไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทีบไข่กูแตกอีก ไอ้สัตว์
โอ้ย โอ้
ไปเหี้ยตัวไหนอีกเนี่ยชิบหายมันเยอะเหลือเกิน
ย มันแหละมันแหละโอ
โอ้
้
โอ้ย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 ไป
ย
ยี่ห้าท้องไม่อยู่อยู่ตามมือตามเท้าเนี่ยมึงนี่ไปคิวเยอะนะไอสัตว์เฮ้ยตั้งร้อยหกสิบคิวเนี่ยออกไป อะไรวะอะไรวะ
โอ้มันด่าไอ้เหี้ย
ด่าไอ้เหี้ยด้วยโอ้บันไลแล้วกูไอสัตว์โดนผีด่าเหี้ยมึงด่าใครไอ้สัตว์
มันไม่ได้ด่าอาจารย์แต่มันด่าตัวมันเองไง
อ๋อเออมึงรีบๆออกไปแล้ว
กินกันเลย
ไป โอ้โหอีห่าไอ้มึงโอ้โหสุดติ่งกระดิ่งเหมียว โอ้ย ไป เวสะภุสะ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 นะ เป็นไงล่ะ
ต้องการชีวิตมันเนี่ย
เอาชีวิตอะไรมึงไม่ต้องนอนการอยู่ตรงนี้แหละที่เดิมเนี่ยอ่าเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ย ปล่อยวางออกไปซะมึงรู้ไหม ออก หลุดไปเลย ฮะ หาย ไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อนนะมึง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 เจอกูอีกมึง กูไม่ต้องเดินแม่งมาทุกมุมเลยนะไอ้ฮะ เหนื่อยเว้ย สัตว์ไม่เจ็บพี่ฮะ เฮ้ย โอ้เชี่ยปวดหลังที่หาย มาไอ้หอกหักลุก เอาถังน้ำมนต์มามึงอีฮา ผีอินเตอร์ด้วยสัตว์ผีไนจีเรีย ถ้าเป็นผีฝรั่งผู้หญิงนะกูจะจับอยู่สำนักแต่แม่งไอ้เหี้ยเป็นผีคนดำไม่เอา ไม่สวย ทีหลังหาผีรัสเซียมารู้ป่ะ
มันวิ่งชกเนี่ยสะกิดนี่แหละ
เนี่ย เออเอาเอาเอาน้ำมนต์กันไป ไปค่อยๆมาแคะไอ้เหี้ยเฉยคนมันเจ็บ ไปเอาน้ำมนต์มา ไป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 น้ำมนต์น้ำมนต์น้ำมนต์ เดี๋ยวต่อไปไหม เออเออเออไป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 กู ทีหลังไม่พาผีรัสเซียมานะไนจีเรียไม่เอา ขำไอ้เหี้ยขำกันใหญ่ ไนจีเรียแม่งดำปิดดำปีเลยฮะ กูกลัวสยองตอนคืน